วันนี้นะฮะผมมีของที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้กัน แต่ว่าคนที่แต่งเคสจัดเต็มเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับ หลักๆแล้วมันก็คือ riser cable หรือว่า extension cable ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ได้เรียกว่า riser แล้วเรียกได้ว่า PCIe สี่จุดศูนย์ extender แล้วกันเป็นการย้ายการ์ดจอไปในตำแหน่งอื่น ไม่ต้องติดตั้งบนเมนบอร์ดโดยตรงนะครับ หลักๆแล้วนะครับทำไมต้องใช้ตัวนี้ทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พวกที่ใช้ rig ขุดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น เอ็กซ์ สิบหก หมายความว่ามันวิ่ง full bandwidth ถ้าไปขุดคริปโตเคอเรนซีคุณไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ คนที่ใช้พวกนี้ก็คือเกมเมอร์ที่ต้องการจะย้ายการ์ดจอนะครับ ย้ายการ์ดจอจากแนวนอนบนเมนบอร์ดธรรมดา มาเป็นแนวตั้งโชว์ sink ด้านหน้าเคส เพื่อชุดน้ำเปิดอลังการอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะทำอย่างนั้นเนี่ย คุณต้องใช้ไอ้สาย extender แบบนี้ และก่อนอื่นต้องบอกไว้เลยนะครับว่าไอ้สายแบบนี้ราคาไม่ได้ถูกนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ย extender สามร้อยมิลลิเมตรนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ต่อมา สามร้อยมิลลิเมตรแบบมีหัวหัก เก้าสิบ องศา อันนี้นะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย หกร้อยมิลลิเมตรยาวเป็นพิเศษนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาแบบนี้บอกเลยนะครับว่าก็ช็อกเหมือนกันนะ เพราะว่าคุณสามารถเอาไปซื้อชุดน้ำปิดได้เลย หรือว่าคุณเอาไปซื้อแบบเคสสวยๆดีๆได้เลยครับ แต่คนที่จะใช้ไอ้พวกนี้จริงๆอะครับเขาไม่มองหรอกฮะชุดน้ำปิด หรือว่าเคสที่เขาทำไปอะไรต่างๆ รวมๆมูลค่ามันก็คงจะเกินหมื่นไปแล้วนะครับ ทั้งชุดน้ำทั้งเคสดีไม่ดีเนี่ยสองหมื่นกว่าบาท สามหมื่น ก็มีนะครับสำหรับคนที่ใช้ชุด high-end จริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นราคาแบบ สองพัน ปลายๆ สามพัน ต้นๆ กับการย้ายการ์ดจอเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นหลักของเขาเลย แล้วมันแพงอะไรแค่ไอ้สายย้ายการ์ดจอตรงนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสายแบบ High Bandwidth นะครับถ้าคุณภาพไม่ดีประสิทธิภาพของการ์ดจอคุณก็อาจจะตกได้ และการ์ดจอสำหรับการเล่นเกมเนี่ยมันไม่เหมือนไอ้ตัวของที่ไปขุดคริปโตเคอเรนซีที่เขาใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง นะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันต้องใช้ เอ็กซ์ สิบหก แบบเต็ม bandwidth นะครับ และที่สำคัญถ้าเป็นการ์ดจอ gen ใหม่ๆเนี่ยมันต้องเป็น PCI Express เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ด้วย ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็เป็น PCI สี่ เช่นเดียวกัน ข้อ สอง นะครับ ที่ราคามันสูงเนี่ยจะไม่พูดไม่ได้เลยก็เพราะว่าโลโก้นี้นะครับ TT Premium วันนี้ไม่ใช่แบรนด์ Thermaltake นะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ระดับบนของเขาก็คือ TT Premium นะครับ คุณสามารถหาไอ้ Riser Cable Extender ในตลาดของยี่ห้ออื่นที่ราคาถูกกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมั่นใจในแบรนด์ของ TT Premium เนี่ยก็น่าต้องซื้ออันนี้นะครับทำไมมันถึงดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ อย่างแรกการกระจายสินค้าของเขาเนี่ยแบรนด์นี้มีสต็อกเยอะนะครับ สมมุติเวลามีเคลมอะไรต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะไวกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็การกระจายสินค้าไปตามร้านต่างๆ packaging อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูดีมีความภูมิฐานมากกว่าแบรนด์ที่ราคาถูกนะครับ พูดง่ายๆว่าคุณซื้ออันนี้ นอกจากคุณซื้อของที่มีคุณภาพสูงแล้ว คุณก็ซื้อแบรนด์ด้วย แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์ไม่ซีเรียสเรื่องมาตรฐานนะครับ ทางเลือกอื่นในตลาดก็มีเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคุณภาพเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันแต่ละตัวเลยนะครับว่าภายในมีอะไรบ้างนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมแกะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ คุณเห็นพร้อมผมเนี่ยผมไม่ได้รู้อะไรมาก่อนคุณเลยนะครับ หลักๆ แล้วกล่องก็เป็นกล่องกระดาษแข็งที่มีแบบโทนสีเทาๆตามสไตล์ Thermaltake นะครับ ตัวนี้จะเป็น สามร้อยมิลลิเมตรหรือว่า สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ แกะออกมาภายในก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นซองกันไฟฟ้าสถิตเหมือนของซองการ์ดจอนั่นแหละ แล้วก็คุณจะเห็นว่ามีการซีลปิดปากถุงมา ถ้าคุณจะเปิดเนี่ยคุณก็ต้องแกะมันออกมาเลย แกะออกมาแล้วนะครับ ภายในก็จะเห็นว่างานประกอบของเขาเนี่ยดีนะ เพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันแน่นหนามากนะครับ พูดง่ายๆว่าคุณต้องใช้กรรไกรตัดเลยอ่ะ มือไม่มีทางฉีกออกนะครับ แพ็คมาดีจริงๆนะครับ แล้วก็ตัว product ของเขาเนี่ยอันเนี้ย สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ จะเห็นว่าด้านหนึ่งอันนี้คุณเอาไว้เสียบเข้ากับการ์ดจอ อีกด้านหนึ่งคุณก็ไว้เสียบเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ โดยที่มีพลาสติกปิดหัวมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เวลาไม่ใช้ก็ปิดซะเพื่อป้องกันพวกคราบออกไซด์อะไรอย่างนั้น ตรงบริเวณนี้ก็จะมีบริเวณแผง พี ซี บี อยู่เล็กน้อยนะครับ ก็ลองดูกันเองนะครับ คุณภาพก็ดูดีเพราะ พี ซี บี เนี่ยหนาพอสมควร แล้วก็สายที่ออกมาเนี่ยทั้งหมด ห้า เส้นนะครับ ก็มีความแข็งแรงนะ ลองบิดหักงออะไรต่างๆ มันก็ไม่มีการพับแต่อย่างใด ไม่ว่าคุณจะกดแรงสักแค่ไหนก็ตาม และความยืดหยุ่นเนี่ยมันก็ถือว่ามีมาในระดับหนึ่งนะครับ อีกอย่างเลยก็คือไอ้ตรงหัวมันเนี่ยมีคำว่า Thermaltake แล้วก็มีสกรีนเป็นลายสีแดงมา คุณภาพงานอะไรต่างๆ มันก็แน่นอนนะครับว่าดูดีกว่าของแบรนด์ที่ราคาถูกกว่านี้แหละ ต่อมาเป็นตัว เก้าสิบ องศานะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะฮะ สามร้อยมิลลิเมตรเท่ากัน เก้าสิบ องศา ภายในอันนี้ถูกแกะมาแล้วนะ ไม่รู้ใครแกะมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ อ่ะดูไปตามนั้นแล้วกันนะฮะ หลักๆแล้วก็จะเห็นว่าหัวเนี่ยช่องสำหรับเสียบการ์ดจอเนี่ยมันจะมีการตั้งขึ้น เก้าสิบ องศานะครับ จริงๆแล้วที่เหลือมันเหมือนกันหมด เพียงแค่องศาของตัวที่เสียบการ์ดจอเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปตกแต่งเคสในรูปแบบไหนนะ ถ้าคุณจะเสียบการ์ดจอที่มันแบบตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ตัวนี้ราคาแพงกว่ากันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วคุณภาพอะไรต่างๆเหมือนกันหมด สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ หกร้อยมิลลิเมตรเนี่ยใหญ่สุดยาวสุดเลยนะครับ ยี่สิบสาม นิ้วกว่าๆเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะมาเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูภายในกันนะฮะ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ หลักๆแล้วนะครับ กล่องก็อย่างที่บอกไปว่าแพคเกจจิ้งอะไรต่างๆเนี่ยจัดเต็มแล้วก็แกะยากพอสมควร บ่งบอกถึงคุณภาพนะฮะ แกะออกมาชึบ จะเห็นว่ากล่องตัวนี้มันหนากว่าหน่อย เพราะว่าภายในเนี่ยไอตัว Product เขาก็มีการพับมาแบบนี้นะครับ ยังคงต้องใช้กรรไกรตัดออกมาเช่นเดิมนะครับ ขออนุญาตตัดเลยนะ นี่ครับ หกร้อยมิลลิเมตรใช่ไหมตัวนี้ยาวกว่าชาวบ้านเขานะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามันมีช่องสำหรับแบ่งตรงกลางมาด้วยนะครับ เวลาคุณพับเนี่ยก็อาจจะพับจากตรงบริเวณนี้ เวลาคุณจะไปใช้เคสที่มันแบบแขวนกำแพงแล้วเอาการ์ดจอแยกออกมาจากตัว body ของเครื่องจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าความยาว หกร้อยมิลลิเมตรของเขาเนี่ยก็ถือว่ายาวพอสมควรนะ คุณดูนี่ดิเนี่ยการ์ดจอยืดออกมาได้ขนาดไหนนะครับ ที่สำคัญนะครับงานประกอบต่างๆมันก็ดู มาตรฐานเดียวกับตัวอื่นนั่นแหละครับ มีโลโก้ T Premium แล้วก็คุณภาพสายเป็นพลาสติก หรือว่ายางแข็งๆ เช่นเดียวกัน เพียงแค่ตัวนี้จะมีการแบ่งตรงกลางมาเท่านั้นเองเพื่อไม่ให้สายเนี่ยเกิดอาการหักหรืออะไรต่างๆ เวลาคุณบิด สุดท้ายแล้วนะครับ สายพวกนี้ถามว่าจำเป็นไหมจะต้องมาใช้แบรนด์ระดับ High End ที่มีราคาสูงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยก็ต้องบอกตรงนะครับว่าบางคนเนี่ยที่เขาแบบประกอบคอมแบบจัดเต็มมาแล้วเนี่ยเขาจะมางกกับของแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าประเด็นเรื่องไอ้สาย extender เนี่ยบางทีเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยซ้ำนะครับ ทุกยี่ห้ออาจจะมีการเคลมสเปคมาใกล้เคียงกันนะครับ แต่ด้วยความที่บางแบรนด์เนี่ยมันดูมีชื่อเสียงแล้วก็มีความภูมิฐานกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยก็เลยจะทำให้คุณแบบสบายใจได้มากขึ้นว่าเฮ้ยใช้ตัวเนี้ยความเร็วและประสิทธิภาพของการ์ดจอเนี่ยมันไม่ตกอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้ามันตกก็ไม่รู้จะโทษอะไรแล้วอ่ะเราก็ซื้อของให้ดีที่สุดไปแล้วไงถูกไหม